ใครสายเนื้อพรีเมียม save คลิปนี้ไว้ด้วย เพราะส่วนตัวนี้รู้สึกว่านี่คือบุฟเฟ่เนื้อพรีเมียมที่กล้าบอกว่าต้องมาลองสักครั้งหนึ่งในชีวิต พร้อมด้วยกองทัพบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นแบบฮาลาลรสชาติอาหารที่ว่ายืนหนึ่งก็ไม่เท่ากับบริการของร้านนี้อย่าหาว่าอวยเลยนะ นี่ออกตังค์กินเองนะคะ no sponsor ใดๆทั้งสิ้นแถมมีโอโทโร่สับแบบไม่อั้นนะเธอ
ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ
Eat Art Channel
เราอยู่กันที่ร้าน Haris Premium buffet Halal
ร้านนี้ก็จะเน้นเนื้อนะคะ บอกเลยมาเพราะเนื้อ ดูแบบอลังการมากอะขนาด เจ็ดเก้าเก้า นะ ยังมีเนื้อแบบว่า เห็นไหมมีวากิวพับนอกอะไรด้วย อ๋อแต่ว่าวันนี้เรามาทานใน หนึ่งสองเก้าเก้า นะคะ เดี๋ยวเน็ตเท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกนะ ที่นี่เขาก็มีทุกอย่างเลยอะนอกจากปิ้งย่างแบบนี้ เขาก็ยังมีเป็นแบบ อาหารญี่ปุ่นซาชิมิหรือว่า พวก พวกวากิวเธอ ซูชิวากิวภูเขาไฟตั้งแต่เจ็ดเก้าเก้าก็มีแล้วอะบอกเลยใครสายเนื้อนะคะ แค่เริ่มต้นเนี่ยก็โอเคแล้ว โอเค แต่วันนี้เรามากินหนึ่งสองเก้าเก้า
นี่เป็นแบบนี้
เนื้อก็จะพรีเมียมขึ้นมานะคะ โอเค หิวแล้วไปกันเลย
ตอนนี้เรามาทานที่สาขารามอินทรานะคะทุกคนในร้านเขาโล่งโปร่งสบายมากแพ็คที่เรามาทานคือ หนึ่งสองเก้าเก้า net นะคะ รวมน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วจ้ามาถึงพี่พนักงานเขาก็เสิร์ฟน้ำจิ้มเลยที่นี่มีน้ำจิ้มห้าแบบเลยนะเธอ น้ำจิ้ม signature ของเขาก็อร่อยมาก
ที่นี่นะคะจะมีชุดเปิดก่อน เปิดโต๊ะก่อน วันนี้ดาวมา หนึ่งสองเก้าเก้า นั้นเราก็จะได้เป็นชุดวากิวพรีเมียมเซ็ตแบบนี้ เขาจะมาพร้อมกับไข่ดอง เดี๋ยวเราจะลองมาชิมของกินเล่นก่อนนะคะ ก็เป็นเอบิโล ชีส อืม ของห้าเขาทำดีมากเลย อร่อยอ่ะอันนี้ อืม อันนี้เนื้อย่างไบโอบะนะคะ เราจะชิมแบบไม่จิ้มก่อน เป่าก่อน ร้อน เออ นุ่มมากเลย หอมไบโอบะด้วย มีความสุข ฮาริสเรนเดีย มันก็จะมี โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ เป็นเหมือนปลาสับมั้ง แล้วก็มีทองคำด้วยนะ เดี๋ยวขอชิมก่อน อุ้ยมีข้าวด้วยนิดนึง นี่เหมือนเป็นซูชิ ที่ผสมปลาสับ อืมโอเค รสชาติแปลกดี เนื้อย่างชีส
Let it go Let it go จานนี้ที่รอคอยก็มาแล้ว
กินแล้วนะวากิวโอนิโฟกา พรีเมียมมาก คำเดียวหมดไป หอม เนื้อย่างสอดไส้ชีสนะคะจิ้มกับน้ำจิ้มนัวๆนี้ พี่เขาบอกว่าถ้าจิ้มไข่มันจะนัวขึ้น โห อืม ไปค่ะวากิวสอดไส้ชีส ดูว่าจะยืดหรือเปล่า ไม่ยืดเพราะว่าตั้งไว้นานแล้ว จริงๆอ่ะที่นี่ไม่ต้องเนื้อเขาแทบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะแต่ว่าถ้าน้ำจิ้มน้ำจิ้มของเขาอ่ะถ้าสำหรับคนที่ติดน้ำจิ้มก็จะถือว่าอร่อยขึ้นไปอีกนะคะน้ำจิ้มเขาแบบว่าออกเบรกเค็ม แต่มีหวานขึ้นมาไม่เค็มเกินอร่อย เป็น โอโทโร่กับขนมปัง อืมขนมปังกรอบมาก ขนมปังกับตูนางิ ไปจ้า อร่อย ที่เขาบริการดีมากเลย น่ารักที่สุด ปิ้งให้ด้วย นี่ที่พี่เขาปิ้งให้นะคะเขาบอกไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วเดี๋ยวเราจะชิม คือเอาจริงคือไม่รู้ว่าตรงนี้คือส่วนไหนของเนื้อสั่งมาเยอะมาก โอเคกินค่ะ อืมอร่อยมากอืม โคตรดีอ่ะ ดีมากอ่ะตัวกิวชีสหรืออะไรสักอย่างเราจะไม่ได้แล้วเพราะสั่งมาเยอะมาก จิ้มเรากิวชีส ไม่ต้องพูดเยอะอร่อยใส่สุขภาพนะคะเราต้องกินเนื้อกับผัก เดี๋ยวเราจะห่อให้ดู เราใส่สุขภาพ <laughs> เอาเนี้ยเอาจิ้มไข่สักหน่อย อืม
ลงริมนู้นเลยค่ะ
แล้วแล้วก็ใส่ในผักค่ะอ่ะ โหน่ากินฝุด วากิวอะโวคาโด layer
บอกเลยคำนี้แค่ดาวคนเดียวก็ล่อไป สามสี่ คำแล้วเธอมันปูของที่นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงดูสั่งมาเยอะขนาดนี้
เดือดปุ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 ดมาเป็นในโคนไอติมน่ารักมาก ดูสิ กิน
เท่านั้นไม่พอเธออาหารเขามาเร็วแล้วมาถี่มาบ่อยมากต้มแซ่บเขาก็มี
บิงซูสตรอเบอรี่ใครมาก็ต้องกินกันนะคะอันนี้เราสั่งมาเบรกของคาวแล้วเดี๋ยวเราไปต่อของคาวกันอีก ไอติมของหวานของหวานเขามีเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เราสั่งมาเป็นไอศครีม soft serve ใส่ปูนบราวนี่
ต่อด้วย honey toast และน้ำผึ้งฉ่ำๆไปเลยจ้าเอาทานแพ็คหนึ่งสองเก้าเก้า net นะคะทุกคนเราสั่งเรามากันสี่คนนะก็จะสั่งไปประมาณเก้าสิบสามจานราคาก็เท่านี้เลยพูดถึงนะเอาจริงๆเดาว่าคุ้มมากๆยิ่งใครสายเนื้อนะคะก็อยากให้มาเลยที่สำคัญพี่พนักงานเขาบริการดีมากเธอดูสิยิ่งกว่าโอมากาเสะอีกอะมาย่างให้ถึงโต๊ะเลยบริการที่สาขานี้ให้สิบสองเต็มสิบไปเลยแม่
นุ่มมากเนื้อจะนุ่มมากโอ้ มือสั่นเลยกินค่ะ
ส่วนตัวนี้มาทานแล้วประทับใจมากไหนใครเคยมาทานหรือกำลังจะไปทานเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์ให้หน่อยอ๋ออย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Eat Art Channel ด้วยนะ
Eat Art Channel.